สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Jirawat ปานประดิษฐ์ รหัสนักศึกษา หกห้าหนึ่งสามศูนย์เก้าสามสอง วันนี้จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของมาเลเซีย แห่งนี้มีชื่อว่า Masjid kapitan keling ปีนัง เป็นมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในปีนัง สร้างขึ้นโดยพ่อค้าชาวมุสลิม ชาวอินเดีย ซึ่งเป็นมุสลิมกลุ่มแรกที่เข้ามาตั้งรกรากในปีนัง ซึ่งถ้าใครได้เดินทางมาเที่ยวและได้เข้าเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้ ซึ่งภายนอกดูโดดเด่นสวยงาม ล้อมรอบด้วยกำแพงเตี้ยๆ อาคารมัสยิดมีสีขาว ด้านในดูโอ่งกงกว้างขวางมากๆ เป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมอิสลาม ที่สวยงามมากๆด้วย สถานที่แห่งนี้เข้าชมฟรี มีรถผ่านเดินทางสะดวกครับ หากใครได้เดินทางมาเที่ยวก็แวะชมสถานที่นี้ได้นะครับ ขอบคุณ